บ่นไปบ่นมาบ่นไปใช้เสียงเยอะไงทีนี้โหเสียงแหบนี่เหมือนกับการคุยกำลังคุยเนี่ย
เออถ้าคุยสินานๆก็แหบไปเนาะ
อันนี้ก็แหบนี่ไงเนี่ยกำลังคุยอยู่อย่างนี้อยู่ดีก็แหบแล้วเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน
นั่นละ
จอยจะตัดเค้กกล้วยหอมเอาไปให้พี่สายครึ่งหนึ่ง พวกจอยกินไม่หมดหรอกจ้ะ แล้วจอยจะแวะเอาการ์ดวันเกิดไปให้พี่สายด้วยเพื่อนๆ เพราะว่าวันเกิดพี่สายวันที่5 เมษายนเนาะ จอยก็จะแวะเอาการ์ดไปให้จ้ะเพราะว่าจอยทำงานไงจอยไม่ได้ไปหาแกหรอก ก็จะแวะเอา ไอ้การ์ดไปให้พี่เขา แล้วก็จะตัดเค้ก แบ่งไปให้แกกินด้วยจ้ะ เพราะว่าจอยทำ2ก้อนก้อนหนึ่งก็จะหมดแล้วแหละเหลือนิดเดียว อันนี้ก้อนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันกินไม่ทันมันจะเสียเพื่อนๆเพราะว่าจอยเอากะทิใส่เนาะ ตัดไปแกครึ่งหนึ่ง แบ่งกันกิน แล้วก็จะห่อด้วยกระดาษ คิมฟิล์มจ้ะ อันนี้ก็ของจอยจ้ะ จอยไม่ได้เอาไอ้พวก ไอ้อะไรใส่นะไอ้พวก ธัญพืชใส่นะเพื่อนๆนะ จอยไม่มีจ้ะจอยไม่ได้ไปซื้อวันที่จอยทำจอยไม่ได้ไปซื้อ ก็เลยไม่มี นี่ เอาไปพี่สาย นุ่มดีจ้ะสูตรมั่วสูตรมั่วๆของจอยอะถ้าจอยตวงแป้งตวงน้ำตาลตวง ปริมาณ ทุกทีไม่ได้เรื่องนอกจากว่าทำเมนูทำแบบ มั่วๆจ้ะจอยเบื่อมากเลยไอเนี่ย มันลอกออกยากมากเลย ยี่ห้อเนี้ยเนี่ย บ่นละเริ่ม <laughs> บ่นนะ เริ่มเอาการบ่นละ อันนี้ไปให้พี่สายจากครึ่งหนึ่ง จอยเก็บเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ใส่กล่องเอาไว้แล้วจะแบ่งกุ้ยช่ายไปให้แกกินด้วย อันนี้ใส่ไว้ตรงนี้ จะแบ่งกุ้ยช่ายไปด้วยจ้ะ จอยกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆ อันนี้ต้องเอาอันนี้ใส่อย่างนี้จ้ะเพราะว่าถ้า เอาไปใส่รวมกันน่ะมันจะเหม็นกลิ่นกุ้ยช่าย ไปแจกกัน พี่สายแกชอบกินไงเอาไปให้แกเยอะๆหน่อยแกชอบกินผักไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยมันเริ่มแล้วเนี่ยกลิ่นหอมดีเหลือเกิน ใส่พวกผัดหมี่ผัดอะไรได้เนี่ยเราจะเอาให้แกอันนี้ เราจะเก็บเอาไว้ของจอยเองเอาไว้นิดเดียวพอจ้ะในส่วนจอยยังมีไง อันนี้ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นี่ อันนี้เอาไปให้พี่ทรายจ้ะนะ จะรีบไปจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ทรายแกจะไปธุระ ไปจ้ะออกนอกบ้านละ การ์ดไปให้พี่เขา มีอะไรให้กันหรอกจ้ะก็การ์ดนี่แหละ จอยถอดเสื้อนี้ไม่ใช่อะไรหรอกอยู่ในรถมันร้อนจ้ะเพื่อนๆหายใจไม่ออก เวียง <laughs> อันนี้ อันนี้ขับรถเวียงวันนี้ ท้องฟ้าก็สวยสวยเพื่อนๆเอ้ยวันนี้ เข้าหน้าสปริงแล้วก็ทุกอย่างก็ไปเริ่มเป็นสีเขียวแล้วจ้ะ หมู่บ้านข้างหน้าก็คือหมู่บ้านบอสตันสปาจ้ะนะ ก็หมู่บ้านใหญ่พอสมควรจ้ะที่นี่ก่อนจะไปถึงหมู่บ้านพี่ทราย เข้าเขตนี้ก็ต้องชะลอความเร็ว speed ไม่ได้วันนี้
What's going on here with all water on the floor all about?
It's raining before.
What about cars? Well, it's nowhere else, is it?
No.
It's not rain, it's just a shadow.
I think it's raining.
It's just a shadow.
เส้นทางไปทางนี้กันจ้า ถึงบ้านเจ้แล้ว นู่นน่ะเขาอ่ะ
Nice to see you, Michael.
ถอดเกิบ
จอยที่หาได้จอย
ก่อนเข้า บ้านก็ ถอด เกิบ
Come on in.
Hey, Michael. How are you, mate? Take a tea like, you know.
คือจะไปเออน่ะ เอา การ์ดวันเกิดเอาไว้
Hello, you.
Say hello, Mary.
You alright, mate?
การ์ดวัน
Thank you.
อันนี้ผักกับเค้กกล้วยหอม
โอ้
Are you up to?
เค้ก
ยังมีเค้กกล้วยหอม
หนูจะไปเปิดเค้กเอ้ยจะไปเปิดการ์ดแม่นะลูกยังไม่ถึงวัน
โอ้ยหอมแต่อย่างนี้กุ้ยช่ายบ่
อันนั้นกุ้ยช่ายไปกินกับส้มตำกินกับแจ่วพี่เอ้ยไป
มามา
มา
เดี๋ยวก็ไป
จอย
บ้านย่า
ก็จะไปที่มอริสัน เป็นไง ยังไม่ถึงวันเกิดอย่าเพิ่งไปเปิด
เออเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ไม่มีอะไรให้นะ
โอ้ยไม่มีอะไรจอยพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน
มีการ์ด จอย ไอด้วย
So I thought you might be working
ผักอะเดี๋ยวมันเหี่ยวไปวางไว้ตรงนั้นล่ะเค้กก็เหมือนกันมันทำด้วย
อันนั้น
ไอ้นี่มันทำด้วย
กล้วยหอมนี่
ไม่ใช่กล้วยหอมไอ้เขาเรียกอะไรนะพี่ ไอ้ กะทิเดี๋ยวมันจะนั่นเอาใส่ในตู้เย็นก็ได้มั้ง
อืม
นุ่มๆนุ่ม
พี่จะไปเก็บมาแล้วเด้อไอ
ร้อนทอดจะเก็ตออกอย่างไวเลยเพื่อน
คนหนึ่งหนาวคนหนึ่งหอน
พี่ก็ดูไข่มันจอยกับตัวพี่แล้วสิขาเท่าพี่
ยาพี่ชอบ
ขาพี่เท่านี่ โอ้โหมาเปรียบเทียบ
ขอบคุณด้วยจอยด้วยพี่ไม่ได้ทำอะไรได้ปีนี้
จ้ะ ลืมเอาเงินให้แกเพื่อนๆโทษเลย
โอ้ยให้เงินผมเลย เสียงไว้เสียงไว้ไม่เห็นเลย
ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นให้เงินให้เงินให้เงินนะ
เออ
นะแต่เขาก็คิดว่าเรานี่จอยให้เงินวันเกิดพี่แล้วเนี่ย <laughs> ไม่เงินจอยยืมพี่สายเพื่อน
เอาเสียงก่อนเด้อเอาไปเสียงก่อนเด้อ
จอยยืมแกก็บอกว่าอย่าเพิ่งเอามาให้แกเลยอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งมาให้เอาไปให้เถอะจอยเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ ไม่ชอบให้ติดหนี้ใครนานนะเพื่อนๆคือไม่อยากติดหนี้นานไง
Garden centre this morning.
เสียงไว้แล้วจอย
เรียกมาเลย
เอานั่นเอาไว้นั่นละพวกแนวแขวนอันนั้นแนวแขวนหัก
Started digging all pots up.
แดดเนาะจอยแดดแห้ง
แดดดิ
เหลี่ยมตาโอ้ยใส่ทองด้วยนะเนี่ย
ทองเจ๊เดี๋ยวหูก็ลอกคันเลยยิบเลยมันพุงพี่ก็ออกดอกหลายอยู่ได้ละ
โอ้โห เออออกลายเยอะจอย
ออกหลายแล้วเชอรี่อ่ะเชอรี่ก็เยอะอยู่
ทีนี้ก็ออกหน่อยอยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่
อันนี้ก็ออกเยอะนั่นน่ะปีเนี้ย
อืม
ออกหลายอยู่มีต้นแอปเปิลเอาไปตัดยังไง
แม่แอปเปิลไม่ออกแล้วถ้าตัดแบบนี้
ถ้าตัดอ่ะ
อืม
ปีนี้ได้กินเยอะอยู่ห่อห่อห่อเข้า บอกกันห่อห่อห่อหน้าก็ลอกเห็นไหม
พี่คือกันจมูกแล้วก็เห็นไหมตาพี่นี่เห็นแพ้นี่เป็นขุย
ของจอยไม่ได้ไปคุยหรอกแต่ว่าไอไงแค่ไอคือจอยถ้าได้ไอนะแล้วเป็นยังไงซื้อมาอร่อยไหมน้ำจิ้มอ่ะ
อืม เออก็ถ้าสำหรับพี่หวานเกิน
พี่ไม่ชอบหวานพี่ก็ต้องเอามาน้ำมะขามเปียกใส่เพิ่ม
เออ เออต้องบีบน้ำเปรี้ยวใส่อีกนิดนึง
มะขามเปียกจะชอบงี้ไง
นี่พี่เอาออกเหมือนที่เพอบอกอะเหนียวตุยตุยเพราะว่ามันเป็นอะไรเนาะที่เธออะไรนะแมงมุมมันใยแมงมุม
เป็นเพี้ยแมงมุม
เออเป็นเพี้ย
โทษทีเพื่อน
ต้น ต้นยังก็จะต้นมะกรูดเนี่ยเป็นหัวโล้นไปแล้วตอนนี้เพราะว่าเอาใบมันออก ให้ใบใหม่ขึ้น
เพราะถ้ามันร้อนรถจะจัดเอาใส่ยางฉีดแรงๆหน่อยนะ
เอออาจจะไปล้างมัน
เออเพราะว่าถ้าฉีดแล้วก็ไอ้พวกเนี้ย
อันนี้เลยสิล้างไว้ใส่ซองฟิตไว้เพื่อได้ใส่นะจอย
ไอ้มะกรูดนี่รักษายากเพราะอะไรเพลี้ยเยอะเพื่อนๆเพลี้ยเยอะรดน้ำเยอะก็ไม่ชอบเนาะพี่ไม่เคยรดน้ำนะ
ยากแม่
นะแล้วใครใครเขารดน้ำ
เอาถิ่มไว้เพราะยังใหม่มั้งเพราะว่าเพิ่นแอบไปรดอยู่เพิ่นว่า
แล้วพี่บอกจะว่าไม่ต้องไปรดมันไม่ชอบน้ำจอยไม่ชอบน้ำอย่าไปรดมันบ่อยอย่าไปรดมันบ่อย พ่อใหญ่ไหมเนาะแอบไปรดเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนรดอยู่ว่าซั่น
กันแอบเอาน้ำไปรดเนี่ย
อันนี้เราสิแช่ซองเป็ดไว้พี่น้องเอาออกหมดต้นเลยเพราะว่าจอยว่าเผื่อใบใหม่มา มันจะได้ไม่ติดเชื้อกับพวกนี้นะหมายถึงว่า
ใช่
นี่เหนียวด้วยค่ะเป็นอะไรนะเขาเรียกเชื้อแมงมุม เพี้ยไม่ใช่เชื้อ เอาเรื่องติดเชื้ออะไรคือ
เพลี้ยพี่เพลี้ยเพลี้ยแมงมุม
เพี้ยแมงมุมเอาไว้ทะล่างล่างแช่ซองแข็งไว้
ล้างด้วยน้ำส้มสายชูน่ะ
เออ
แช่ไว้
นั่นแหละ
มันจะได้หลุดเออมันจะได้หลุดดิพี่เป็นหวัดอีกแล้วทำไมจมูก
แช่ไว้ เออไหลอีกแล้ววันนิดหน่อยเลยรอบ
ของจอยไม่ไหลหรอกแต่ว่าเจ็บคอไอถ้าจอยได้ไอไอนานนะเพื่อน
แม่น
กินน้ำอะไรก็เป็นเลย บางคนเขาแนะนำให้จอยกินไอ้อะไรนะไอ้น้ำผึ้งอ่ะจอยเป็นคนแพ้น้ำผึ้งพี่เพราะว่าผึ้งมันเอาเกสรเออเอาพ่อผึ้งอ่ะ
แพ้นะ
เอาเกสรดอกไม้มาทำน้ำผึ้งไงไม่รู้เกสรอะไรแต่เกสรอะไรมาผสมกันเนาะผึ้งก่อนไปทั่วอยู่แล้วจอยกินไม่ได้ยิ่งกินน้ำผึ้งยิ่งคันคอระยิบระยับไอใหญ่เลย
โอเคอยู่น้ำผึ้งผสมมะนาวแล้วก็น้ำร้อนโอเคอยู่สำหรับพี่
วันนี้ก็จะพาคุณย่าไปตรวจ
แม่นี่ก็จะไปตรวจหมอนะ
พ่อใหญ่ไหมขึ้นกันไป
แม่นเพราะว่ามันต้องเข้าในเมืองคือไป drop มันให้พี่เดินพาแกไปเดินพาไปร้าน
อ่า
แล้วทำไมก็วนไปหาที่จอด
แล้วพี่ก็เอารถไปคืนแกด้วย
แม่นะรถไปคืน
ใช่
เพราะว่าย่าเขาเดินไกลไม่ได้ไงไม้เขาไม่ชอบเอากล้วยไปทำอย่างอื่น ถ้ากล้วยกินเฉยๆจะกิน
รู้อยู่ ดีแล้วไม่เปลือง
ขนาดบวชกล้วยแกก็บอกว่ากล้วยดีๆก็ยังเอาไปทำให้มันใส่น้ำกะทิมันว่ามันอร่อยอยู่แล้วกล้วยธรรมดามันว่ามันชอบไม่เหมือนกันเนาะ
แอนดี้เขาก็กินอยู่กล้วยเค้กกล้วยหอมอะไรง่ายๆอยู่พี่ย่าจอยอะไรเงี้ยเอ
ย่าอาจจะชอบ เดี๋ยวพี่จะให้ย่ากิน
แต่ว่าจอยใส่ช็อกโกแลตไปด้วยที่มัน melt ไปข้างในด้วยนะช็อกโกแลตอ่ะเพราะเราสามารถใส่ช็อกโกแลตได้ไง
แอนสบายดี
แอนกำลังแต่งตัวออกไปเที่ยว
สาวเนาะ
ผู้สาว
กอบโกยเดี๋ยวเฒ่ามาสิอยู่บ้านคือเฮา
ไม่คืออายุขนาดนี้เขาก็
ก็นั่นแหละเหมือนเราหมายถึงว่ากอบโกยช่วงเป็นสาว
ใครเช็ดหน้าต่างทำไม
พ่อใหญ่ไหมจ้างเขาเช็ดแล้วทีนี้ วันหลังมานกมาขี้ใส่ไง
เหรอ
มันก็เลย เอาไปเช็ดบานแห้งก็คักก็เก่า
เออ เช็ดทีนี้เหมือนมากเลยเหมือนกับเด็กเอาฟองน้ำไปแบบทิ่มใส่มากเลยค่ะตอนนี้กำลังติผู้บ่าวอยู่จ้ะผู้บ่าวนั่งแอบคุยกันอยู่นะ
เออ
คุยกันแล้วห้องก็แก๊กก็แก๊กอยู่นะเพื่อน
เออ
นี่แหละก็มาแวะเอากะไม่ใช่หรอกแวะเอาการ์ดมาให้พี่เขาเพราะวันพุธวันเกิดวันพุธเนาะ
อังคาร
อังคารใช่ไหม
เออวันอังคาร
วันพุธวันที่5ไม่ใช่เหรอ
วันอังคารดูหน่อยเธอ
เออ
<laughs> เดี๋ยวต้องบอกให้จอยดู
ถูกต้อง
ยังกลับมาเถียงว่าวันพุธอยู่ ไม่ได้เถียงกันเด้อพี่น้อง
สมองสมองเพื่อนเออใช่
เธอเป็นไข้ไงเธอก็เลยสับสน
จอยไม่ลุกไปดูคาราดา6 เดือนได้ ไม่งั้นก็ไปดู6 เดือน
อืม
ไปดูผิดไงดูในมือถือเพื่อนเออตรงกับวันอังคาร
อืม วันอังคาร บอกไม่ได้ทำอะไรปีนี้พี่น้องบอกว่าใช่เหมือนกับไม่ไข้ใหม่ฟื้นนะแม่จอยมันไม่มีแรงไม่อะไรอย่างนี้นะ
เออ ไม่อยากกินไม่อยากอะไรไม่อยากกินไม่อยากอะไรเหมือนกัน
ไม่อยากกินอย่างนี้นะ อืม รู้สึกเพลียไหมจอย
run out of energy
เออ
run out of ไอ้แบคทีเรียอีกอะ
แบตเตอรี่แบคทีเรียแบตเตอรี่
run out
ช่วงนี้ว่าตั้งเรื่องติดเชื้อกันว่าจอยกินยาฆ่าเชื้อเด้อเธอไอโดนนี่สินะ
run เออจอยกินยาฆ่าเชื้ออยู่เพื่อนๆไม่ได้ติดโควิดอะไรทั้งนั้นแหละ
เออไม่มีโควิดอืม
เออจอยไปตรวจทุกอย่างไม่ติดจ้ะแต่ว่า
อืม อืมก็ดีแล้ว
หมอเขาบอกแต่ว่าติดไวรัสอะเขาเรียกวัดไอไวรัสหวัดอะเกี่ยวกับหวัดเขาว่างี้เพราะว่าช่วงนี้ก็จอยไปติดมาจากโรงเรียนแหละครูก็เป็นเยอะนักเรียนเป็นเยอะไงเป็นไข้หวัด
เออทั่วไป เออไม่ไรวัด อืม
เป็นไวรัสหวัดอะ จอยก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อ7 วันนะพี่แต่กินเขาบอกว่ากินเสร็จถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ให้ไปหาเขาใหม่เขาจะให้อีกตัวหนึ่งโอ้โหเหมือนหนูทดลองยามากเลย
อืม
ฟังไปแล้วอะ
ไม่หรอกตัวนี้ตัวพื้นฐานเขาไม่อยากให้เธอกิน
อ่า
แรงปุ้งไปครั้งแรกเลยไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า แล้วเขาทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งจดหมายให้ไปสแกน
อืม
ไปเอ็กซเรย์ปอดอะนะเพื่อนๆนะไปนั่นแหละแต่ก็ต้องรอถ้าว่าภายอาทิตย์หนึ่งไม่เห็นก็ต้องโทรไปติดต่อไปบอกเขาเขาจะได้ไปจี้ทางโรงพยาบาลที่
อืม
ฮาเอ
ฮาโลเกตนะอืม
ฮอลเกตนั่นแหละ อืมไปตรวจก็ไปตรวจเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะไปตรวจกันง่ายๆนะ
แมนถ้าเขาส่งนี่ก็ไปเช็คเลย
เออถ้านอกจากว่าหมอเขาส่งไปอ่ะเราถึงมีสิทธิ์ไปตรวจถ้าเราไม่สามารถที่จะไปตรวจเหมือนเมืองไทยมีเงินก็ไปตรวจได้เลยเนาะแต่ที่เนี้ยถ้าหมอไม่
อืม อันนี้ก็คือหมอส่งไปหมออัน
ถ้าหมอไม่ส่งไป
พิจารณาว่าเธอต้องไปตรวจถึงได้ไปตรวจนะ
เออนั่นแหละ เพราะว่าจอยไอไงไอ แต่ถามว่าเจ็บ หน้าอกไหมไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรไม่รู้สึกอะไรนะหน้าอกหรอกพี่แต่เขาเห็นจอยไอน่ากลัวไง
อืม อืม
อืม ไอแล้วบางทีบาดคอเลย
อืม
เออการไอเพื่อน
ได้ไหม
กินได้แซ่บอยู่
เออโอเค
โอ้กินข้าว
ไม่ตายง่ายใช่ไหมกินข้าวเสียบอยู่
ไม่ตายไม่ตายกินข้าวแซ่บกินด่าผัวด่าผัวได้ปกติด่าจะเสียงแหบบางทีด่าเขาอะไม่ได้ด่านะเพื่อนคือ
กินข้าวเสียบนี่พอตายง่ายเออ ขึ้นเสียงที
ไม่ใช่บางทีเราจะคุยอะไรก็คือคุยกับเขานานๆแล้วคุยเล่นคุยหัวแล้วแอนดี้เป็นคนที่ว่ายั่วยวนกวนประสาทมากนะเป็นคนที่ขี้แกล้งพี่ก็รู้อยู่
อืม
แกล้งแย่ให้เราบ่นนะแล้วก็บ่นไปบ่นมาบ่นไปใช้เสียงเยอะไงทีนี้โอ้โหเสียงแหบนี่นี่นี่เหมือนกับการคุยกำลังคุยเนี่ย
อืม เออถ้าคุยสินานๆก็แหบไปเนาะอืม
อันนี้ก็แหบนี่ไงเนี่ยกำลังคุยอยู่อย่างนี้อยู่ดีก็แหบแล้วเนี่ย
เอาละ วัดเออวัดลงคอ
เออ แหบอยู่เนี่ย ดื่มน้ำอุ่นยิ่งไอ้คอแบบเป็นเหมือนคล้ายๆมันแบบแสบๆมันเหมือนแผลเนาะ ยิ่งดื่มน้ำอุ่นไปยิ่งไอใหญ่เหอะโหพี่เอ้ยเห่าเลยจอยเห่าแข่งกับหมาข้างบ้าน
อืม เห็นเธอส่งมาอยู่ ว่าแต่เธอเห่ามันก็เห่ามันว่า
เออพอใจจอยเริ่มเห่า
หมายถึงว่าไอไหมเออ
เออพอจอยใช้คำว่าไอเห่านะเพื่อนๆมาเพราะหมาข้างบ้านไม่ได้ยินเสียงจอยเริ่มไอเนี่ยมันก็เห่าเลยเพื่อนๆแข่งกับจอยพอจอยหยุด
อืม
มันก็หยุดพอจอยเริ่มไออีกมันเห่าอีกเหรอ
มันรู้จักจ่อยที่นี่แม่ใช่ไหมตัวนั้นแม่นปะ
มัน ไอตัวนั้นแหละที่พี่เห็นไอ้ที่จอยเลี้ยงมันอ่ะ
อืม อืม
มันได้ยินเสียงจอยเอาห้อง
เออ
เอาห้องเอาห้องแต่นี่มันไม่ใช่มีตัวเดียวแต่เดี๋ยวนี้มันเขามีสองตัว
อืม
มีไอ้ตัวมึนอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆไอ้อาร์ชี่
เออ
ไอ้นั่นตัวนั้นยิ่งไปใหญ่เลย ไอ้รูบี้มันเห่าตามจอยอยู่จอยว่าโหเหมือนกับเราเป็นหัวหน้าจะหัวหน้าฝูงหมาพี่
อืมอืม
เห็นเราเห่ามันเห่าตามมาประสานเสียงกับจอยอยู่เออ <laughs> มีวงคือมีจอยมีพรรคพวกอยู่เห่าประสานเสียงอยู่
อืม
คนข้างบ้านเขาคงจะคิดนะกูรำคาญทั้งเสียงไอบ้านหลังนี้กูรำคาญเสียงหมาเห่าด้วยเนาะพี่เนาะหมาก็เห่าไอเราก็ไอเนาะ
เออ
คนข้างๆเนาะ คนข้างบ้านจอยตั้งแต่เขาจะเบื่อน่าดู <coughs> ไม่พอ ไม่พอนะคุณยายคนแก่ๆโชคดีแกหูตึงแกไม่คงไม่ได้ยินหรอก
อืมอืมอืม
ไม่ได้ยินอะไรเลยตาก็มองไม่เห็นหูไม่ได้ยินคือแกแก่มากแล้วไงแกไม่ได้ยิน แกหูตึงมากมันก็หูหนวกเลยแหละ
อืม
อันนั้นโชคดีแกอยู่แต่ข้างๆบ้านนี่แบบวัยรุ่นอ่ะไม่ได้วัยรุ่นหรอกก็อายุไล่เรียกกับจอยนี่แหละโสดอ่ะได้ยินทุกวันเลยเห่าจอยอ่ะ
อืม
Del.
ตื่นขึ้นมาก็หงหงหงหมาทั้งหมาทั้งเสียงไอจอยด้วย นะประสานเสียงไงเออกลัวไม่รู้
เออ ให้คิดออกเออ
นะ หมาแค่มันได้ยินเสียงนกร้องยัง
แม่นมันกับบางเทื่อมันก็เห่าอืม
มันก็เห่าเห่าเออได้ยินเสียงนกร้องมันก็เห่าแล้ว
อืม
พี่ไม่ได้ยินเสียงจอยไอเพื่อนตากผ้าอยู่จอยก็โหกโหกโหกยิ่งพยายามเราอั้นไว้ยิ่งไอใหญ่เลย เออ
มันก็ตอบที่มันก็เห่าตอบที่
โมเห่าตอบเห่าใหญ่เห่าเห่าดังกว่าจอยอีกทีเนี้ย
พี่คิดสภาพออกเออ
โอ้แค่จอยสลัดผ้าเพิ่มยังไม่ได้ยินเสียงจอยสลัดผ้ามันก็เห่าแล้ว
มันก็ห้องห้องน้ำเลยเออ
โอ้เห่าภาษาเสียงสองตัวได้ไงทีเนี้ยหนวกหูมากเลย
อืมอืมอืม
<laughs> นินทามากแล้วตอนเนี้ย
อืม
นะ <laughs> โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็จะเตรียมตัวไปละโอเคไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย